สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ไลฟ์สดอยู่บ้านพักนะคะ กลุ่มปิดสวัสดีพี่น้อง สุขุสุคน สิพาไปเบิงว่า อ่าเรากลุ่มปิดเพิ่นกะเฮ็ดแล้วกินไปแล้วล่ะพะโล้เบิดแล้วพี่น้องยังแต่น้ำ ขนาดต้มแต่ไข่ใส่ได้นี่ อืมยังแต่น้ำ คอยบ่ได้กินดอก เพิ่น เพิ่นก็เลยเฮ็ดแล้วกินเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิงเมนูอะไรเอ่ย
ต้มค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่รัฐ สวัสดีแม่ครัวหมอลำใจเกินร้อยนะคะ สวัสดีพี่น้องแน่นี่
สวัสดีค่ะ
เออมันมีคนฝากความคิดเห็นมาหาเจ้าอยู่ อันผู้ใดวะใช่อัน อันแม่นอัน อันพี่รัฐบอฝากความคิดหาในเด้อว่าเคยเห็นงานอยู่โรงงานอีหยังน้ำกันนี่ล่ะ ซีพีหรือว่าอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ อีหลีแล้วสิอ่านให้เบิ่งอันท้ายคลิปแล้วก่อน อันนี้คือทำเป็นอะไรคะ
อันนี้เจียวกระเทียมค่ะ
เจียวกระเทียมคือเอ้าตรงนี้หอดบ่มีไฟ ต้มข้าว พะลุงมาหยังจ้า
เอาเขามาขึ้น
เอาป้าขายลูกโป่งก็จะได้มากินข้าวน้ำหมอลำ
ฮะ
ป้าขายลูกโป่งกันมากินข้าวหมอลำสันติ
เอาก็หากินทั้งสี่ล่ะ
โอ้
เพื่อปากเพื่อท้องแหม
อ๋อเนาะ
อืม
ได้มาไล่หลายบ่มือหนีฟ้าว
อิหยัง
ได้มาไล่หลายบ่คือว่าคนโอนมาจนมันบ่มีเวลาแม่คุณ
บ่ได้หลายดอกก็ได้พอใส่นี่ล่ะ
อืม <laughs> ไปหาแจ้งหนา นี่คือวิธีการต้มข้าวนะคะ ข้นเข่าหอม หอมตระ
พี่น้องหอมหอมครับยางตามกินมา
พอกระลงไว้ที่มาติ
แมนครับ
สุภาพกันเฮ็ดหยังมาเรื่องนี่
อัน
เต้ยซื่อๆนี่
เอิม
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่ได้เห็นอย่างเตยจะซื้อสองก่อน
โอ้
เพื่อนว่าลองหมอลำเป็น
เบา
พี่เบียร์มาค้นเขาให้แม่
บอ
ๆอ๋อ
นี่
เดี๋ยวเมียไปมึงแต่งหน้าก่อนนี่เห็นว่าเห็นว่า
แน
โอ้ยมันจะ
เนี่ย
่
ไป
มีเรียกทันที
สิไปแจ้งหนังอย่างเช่นไรล่ำสิ่งกระโบดำล่ำสิ่งอยู่
เออเออไปหาพี่โบราณแป๊บนึงว่าเดี๋ยวจะไปเล่นไหนกัน
โอ้ฮะ เออ คันมีคนไทยข่อยไปค้นไหนก็ได้เพราะนี่คนไทย
นั่นเนี่ยอีปุ้ยนั่นนี่
มันเรื่องกว้างกันแน่
เอียงหยามุดลงไปไม่หมด
เออเร็ว
หมอมันดิติดหมอนะ
กระเทียมเจียวมันสิใหม่
ใส่ละเท่นิดว้า
เอาเอาโอ้ยโอ้ย
ลืมลืมจับผิดทาง
ถ่ายคลิป ลงช่อง โอ้ยไฟสิบ่ใหม่กับโปงคนที่
ว่าล่ะ ดังนี่ล่ะขั้นใหม่คืนนั้น
ว้าย นี่นะคะ ต้มข้าวถ้าคุณเจียว
อันนี้เดียวกระเทียม
มันต้องค้นตลอดที่พี่น้อง
มามันกันอ่ะ
มันต้องคนตลอดแต่ไม่ติดหมอว่าหันเห็นบ่
คันบ่ค้นมันสิใหม่ แมนมันติดหม้อ
อืม ข้าวต้มฝีมือแจ๊คกี้
ติดหม้อแล้วก็มันจะอ่าเขาเรียกอะไรก่อน
จะไม่
ไหม้หม้อ ต้องคนตลอดตลอดนะคะ หม้อบักใหญ่ได้พี่น้องนี่เบอร์เท่าไหร่
อืมเบอร์ยังเนี่ย
เบอร์เท่าไหร่แม่หม้อนี่
เบอร์หยังวะ
เบอร์กามอสดิ
โอ้แต่ว่าเบอร์บักใหญ่
เบอร์ห้าสิบห้า
เอาพ่อ
ต้มดิ
เขาต้มไม่คนไหนแน่นี่มาคนซอยลูกแน่นี่
อืมขับไปนะพ่อ ออกคลิปน้ำเขาแล้วมันจึงดัง
มาเข่ากล้องดูนี่อยากฝากซ่องบ่
เออมาปากช่องนะ
เออ
ไป
คนติดตามคนเป็นหมื่นสองหมื่นผมเลยนี่
เออ
สิฝากซ่องบ่
ไป
ครับ
ถ่ายคลิปกับเข่าแต่ทั้งเทิงเข่าแต่ทั้งเทิง
ครับดูสิ อืม
บอยปอดไม่เห็น
ถ่ายแต่ทั้งเทิง
เออเบาเบาขาเบาขา
แล้วบอกขาดอกมา
อืมขาเจ้างามอยู่
ใช่เออ
อืม
อ่ะพี่น้อง
อืม
ฝากฝากติดตามช่องพ่อยุ่นนะเด้อ
ครับ
ทินกรพรอินแฟนเพจ
แฟนเพจ
แล้วก็ช่อง YouTube
พอดอิน channel
นี่นะจำใครนะ
พรอิน channel
อืม
ฝากกับพี่ฝากให้พี่น้องติดตามนะครับ
ติดตามได้เด้อติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ขันพี่น้อง
เพื่อ
นะครับ
ช่อง YouTube เนี่ยขันพี่น้องติดตามครบ หนึ่งพัน
อืม
แล้วก็ชั่วโมงคนดูครบ สี่พัน ชั่วโมงมันจะสามารถสร้างรายได้ได้
อืม
สี่พันชั่วโมง
แมน สี่พัน ชั่วโมงค่อยครบเลยได้ครบเลยได้นี่
ได้เงินเดือนเที่ยวเป็น
ค่อยได้เหรียญแล้วได้ห้าสิบเหรียญเลยได้นี่
เดือนละสามสิบสี่สิบเนี่ย
บ่รู้ว่าเหรียญละจักบาทใช่ไหมแล้ววันนี้เขาเขาจะส่งรหัสพินให้เขา
อืม
เย่
วันนี้เขาส่งรหัสพินมาปุ๊บแล้วเขาจะให้เขากรอกรหัสพินแล้วก็กรอกเลขบัญชีลง
แต่สิได้เงิน
แมนละสิ้นเดือนเงินยัง
เอาหอยพอนหาซิปนี่ยังเขาบอก
บอบออันนั้นคือมันมันให้เจ้าโปรโมท
โฆษณา เฟียด โปรโมทดิ
ทางเพจแมนเขาต้องเสียเงินโปรโมท ถือว่าเจะของในเงินอย่างตาตีตาล้านพี่น้องเอ้ยโทรหาข่อย
กูบ่รู้ กูบ่รู้อีห่ากูถามมึงกันตัว
เจ้าของสิได้เสียเงิน
เออว่ามันขึ้นห้าร้อยบาทนะว่ามันขึ้นห้าพี่แกเขามีเงินเขาแล้วที่มันมาอ่านเพจพ่อพะนะเงินอีหยังสนอกเอามาเบิ่ง
เอากูบ่รู้กูก็ถามมึงตัว
เอา
เขา
แจ
เอาไป
เขาบอกให้โปรโมท
มันผิดพ่อมันผิดอยู่ตี
โปรโมท ก็บ่ได้ วีดเราสู่พี่น้องฟัง
กูปรึกษามึงแม่กูมีมึงเดินปรึกษาได้แหม
เออ แค่ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องอืมธรรมดานั่นละ
ติดตามได้พี่น้องติดตามได้เด้อ
ติดตามเด้อบ่ได้อยากเบิ่งชีวิตพอยุ่นที่นกรพรอิน
เพิ่นไปถ่ายแบบธรรมชาติ
แมน
เอ่อกลับบ้านแล้วก็สิไป
เลยอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทง
กลับบ้านแล้วก็สิไปปลูกเห็ดปลูกหยังแล้วก็สิลงเบิดอืม
แมนเพราะว่าพออยู่เราอยู่น้ำทงน้ำทาอยู่ไฮอยู่หน้าเพิ่นเป็นแบบว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านขาดแต่เมียผู้ใดสนใจอยากเป็นเมียที่นครพรอิน
อืม อืม
คันเฮ็ดหน้าเป็น
เออ
เออเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวน หรือว่าปลูกเห็ด
เออ
ซอยไส้นี
เออ เออ
ซอยไส้นี
ซอยไส้นี่
งวดรถ
ที่นครพรอินได้อยู่ไฮอยู่หน้าเป็นก็มาเอาเด้อ
กำหนด กำหนดอายุบ่
งวดรถงวดรถงวดรถ
กำหนดอายุบ่
ฮะ
กำหนดอายุบ่
ไว้กำหนดอายุยุติแล้วนี่กะสิบ่มีได้หน่อยมามากเล่าดอก
อีภาคมึงดูถูกกู
เออได้ แต่จะมีแต่ยายร่องนี่แหละ
โอ้ยอย่าลองลงมาฝุ่นเล็กน้อยบ้าวพุ่นเด้อบ่ได้มานี่เด้อ
เออ ไปใส่บ่นี่เออร่องไปใส่นี่
ปวดร่องอยู่ไหน
ถือป้าย
ป้าจิโตร่องรับบทแม่ครัวเด้นี่พี่น้อง
ตอนนี้รับบทผู้ช่วยนางเอกถือ
บ้า
ถือเนื้อให้เขา
โอ้เชื่อเนื้อสิ
ตีไหน
อืม
โอ้ยท่านที่สิมาสนใจเฮ็ดการเฮ็ดงานค่าตัวไม่ยายร่องมือเดียวให้ข่อยเด้อ
มึงต้องขอบคุณแล้วนะแต่มึงบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> เอา
เออ เฮ้ย เห็นนะครับผู้ถือกล้องให้บางเรื่องนี่
ฝากน้ำอันนี้ก็มีเพจเพื่อน
เอออันนี้ก็ไม่เพจดิ
ปอนศิริชัยแฟนเพจ พันกว่าแล้ว เหลืออีกแค่เก้าพันกว่า
ติด เพจนี่เขาต้อง
หมื่น
หมื่นคนนะคะถึงจะได้นะคะ
แมน ช่อง YouTube น้ำปอนศิริชัย channel
ใช่ ใช่ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งต่อพี่น้อง
โอ้ยเขาแต่จะเป็น
ปรุงเครื่องนะคะ ผู้ใดก่อปริญญาพูดฝากความก่อนถึงอ่านเมียนสุพนฟังล่ะพี่น้อง
โอ้ขี้นอดคือกันเด้อนอดเอ้ย
เออขับไปแล้วเบิ่ง
ว่างๆกับมาหาพี่รัตแหน
เออน็อต่โตน็อตโตเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่สารคามเห็นบ่
อืม เฮ็ดงานอยู่อั่นบิ๊กซีมหาสารคามนี่ล่ะ
ตอนนั้น โอ้ติ
บัดนี้เพิ่นก็ไป เปิด ไอ้กิจการเจ้าของไปเฮ็ดอั่นไปเปิดร้านเบเกอรี่
โอ้แปดปีที่แล้วเจ้าเฮ็ดงานอยู่พุ่นติ
แม่นค่ะแต่กี้เฮ็ดงานอยู่บิ๊กซี
เออ เอาแม่คือสิโลใส่เบิดเบิดเลยถุง
ใส่เบิดถุงนี่ล่ะมันจั่งบ่ได้ใส่แนวอื่น
ปื๊ดพี่น้องประหยัดผงชูรส
อืมประหยัดผงชูรส
คือเห็นไปถ่ายรูปกับผงชูรสอยู่ในแมคโคร
อันย่างกายจั่งใดป๊าดพี่ดวน ข้อยคืออยากถ่ายรูปกับอันนี้แท้ข้อยคือมักแท้ว่าซั้นดอก <laughs> ถ่ายรูปให้ข้อยแหน่ว่าซั้นดอกมื้อนั้นไปอั่นไปแมคโครไปซื้อของอยู่แมคโครกับพี่ดอน
เออ เออ อืม เออ พวกเราพี่น้องเมืองหมอเขา หมอเบอร์ใหญ่สุดเลยเด้อนี่พี่น้อง
เบอร์ห้าสิบห้าค่ะ
เบอร์ห้าสิบห้า เบอร์ห้าหุ่นพ่อใหญ่เป่าได้กินหอมหอมบ่ได้เด้
อืม
เออ
เหลือแต่น้ำมันไข่โล
แล้วแต่น้ำมันกินอยู่บ่ โอ้ตินั่นดิ
<laughs>
คุณน่ะ
นั่นนี่อยู่ในกองโฟมเอาแล้วมาบ่หันแล้วคือบ่ฮู้จกเอา
จ้าคอยบอกโจกว่าโจกว่าอันพุ่นบ้านพุ่นเด้ ว่าเสียนพุ่นไปเอาอยู่ในห้องพุ่นว่าสิเพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อืม นั่นเอาใส่ถ้วยโฟมไปก็ได้
อ๋อ อืมนั่นใส่เจ้าซุ่นล่ะ แล้วก็ใส่ยังอีกแม่ ใส่ผงชูรสอยู่บ่นี่บ่ใส่
ใส่
ดิ พี่น้องรับตาไปเด้อ
รับตาไว้เด้ออันนี้คือเกียร์เด้อค่ะ
อันนั้นเกียร์เด้อนั่น
อันนั้นเกียร์อันนี้เกียร์เด้อค่ะเด้อ
อันนี้เกียร์ <laughs> เกียร์เด้อนี่พี่น้องเกียร์เด้อนี่
เกียร์ อันนี้ผงชูรสเด้อนี่เด้อ
อย่ามึน รับตาพี่น้องรับตาไว้รับตาไว้
ตาไว้เด้อนี่เด้อ
รับตาไว้รับตาไว้ เดี๋ยวจะมาเบิ่งบัตรแล้วเด้อพี่น้องวันนี้เดี๋ยวจะมาเบิ่งบัตรแล้วนะคะ <coughs> แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วนี่เห็นบ่ เสร็จแล้วนะคะข้าวต้มหม้อใหญ่ของเรา เหลือเอาไส้หอมแล้วก็ไส้ หอมเจียวนะคะ
มันเฮ็ดหม้อใหญ่มันสิมายุบใส่เทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยบ่ได้ค่ะ
แมนมันต้อง
มันต้องจั่งซี้ล่ะ
มาหอมเจียวมาใส่กระเทียมเจียวมาใส่ป่ะนี่
ประตูไม่ได้ล็อกนะ
ปิดประตูเลยเข้าไม่ได้ค่ะ
ประตูไม่ได้ล็อก ประตูไม่ได้ล็อก
นัดแม่กินแล้วล่ะค่ะ
คุณน่ะโอ้ยเลิศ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 
วางไว้ตรงนั้นก็ได้
วางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มากินเด้อบัดเอ้า ไม่หยังนี่มาหยัง
อ๋อ กินมันชวนชวนกินมันนั่งใกล้นี่กินอยู่เบิดขึ้นเด้
บ่
อยู่ไกลกว่า
โอ้ย สวัสดีค่ะ อัน เอาคนเอาตักเอา อย่าตักอย่าบ้านเท้าแต่หมูเด้
อ่า ว่าอ๋อมีหมูอยู่บ่เนี่ย
มีเหรอเนาะหมูสับเนี่ย
เขาคือว่าหมูเป็นโรคมันกินได้บ่ล่ะเนี่ย
เอาเอาตัวเป็นโรคแล้ว เป็นบ้าหลายหมูแพงมันหมูเป็นโรค
เอาเห็นเขาออกข่าวไหมอะ ก็เลยว่าสงสัยสิเด้
อย่าตักเอาแต่ตอนล่ะ
บ่บ่บ่ค่อยมักหมูปานใด
เขาหันหน้ามาบนกล้องแน่นี่
บ่ค่อยมักหมู
นี่คือพระเอก
นี่ไหมบ่ค่อยมักหมูปานใด
พระเอกน้อยนะคะ เออถ้าเอาแต่หมู ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้ขอฝากไว้สำนีสกอนฝากกดติดตาม
เปิดซิ่งให้เพิ่นได้นี่
เออฝากกดติดตาม เพจสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยวู้เป็นตาแซบครับพี่น้อง
แซ่บบ่แจ๊แซ่บบ่
แซบอยู่แล้วล่ะต้องแซบ บ๊ายบายแน่ไปคว้าบ๊ายบายแน่ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ